สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนรับอินเทอร์เน็ตฟรีของเครือข่าย TrueMove นะครับผมสำหรับวิธีการรับนะครับเราก็ต้องมีแอปก่อนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแอป TrueMove หรือว่า TrueID นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดให้กับทุกคนไว้นะครับผมที่ใต้ล่างคำอธิบายนะครับสามารถกดเข้ามาดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมก็จะมาสอนรับอินเทอร์เน็ตฟรีนะครับผมของแอปนะครับทุกคนเพราะว่า True นะครับผมเขาแจกเน็ตให้กับคนที่ใช้เครือข่ายของ TrueMove นั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะครับอย่างแรกคือเราต้องมีแอปของเขาก่อนนั่นเองนะครับ นี่นะครับทุกคนก็จะเป็นแอปตัวนี้นะครับผมแอปที่มีชื่อว่า True นะครับ หรือว่าจะเป็นแอปตัวนี้ก็ได้นะครับผมที่มีชื่อว่า TrueID นะครับก็ต้องไปดาวน์โหลดก่อนนะครับทุกคนอันไหนอันนึงก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนรับอินเทอร์เน็ตในแอปของเขาเลยนะครับ พอเรานะครับผมเข้าสู่ระบบนะครับผมดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็มากดตรงนี้นะครับคำว่าสิทธิพิเศษด้านล่างนะครับทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับผมคำว่า True Point แลกเน็ตนะครับกดเข้าไปเลยนะครับทุกคน ตรงนี้นะครับผมจะเป็นหน้าแลกรับอินเทอร์เน็ตฟรีนะครับของเครือข่าย TrueMove นะครับสามารถรับได้นะครับผมทุกซิมที่ใช้ของ TrueMove เลยนั่นเองนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับทุกคนเห็นไหมครับว่ารับอินเทอร์เน็ตใช้งานได้หนึ่งวันนะครับสามกิกนะลองกดเข้าไปดูได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นแพ็กเกจเน็ตเสริมนะครับสามารถนะครับผมรับเน็ตได้สามกิกใช้งานได้หนึ่งวันสามารถนะครับผมใช้งานได้ถึงหกธันวาสองห้าหกแปดเลยนะครับรายละเอียดนะครับผมก็ตามนี้เงื่อนไขก็ตามนี้เลยนะครับสามารถนะครับผมเข้ามาดูได้เลยนะครับสำหรับระยะเวลาในการรับนะครับก็คือวันนี้ถึงวันที่หกธันวานะครับ ก็กดรับสิทธิ์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับปุ่มสีแดงนะครับทุกคนเราก็จะได้รับอินเทอร์เน็ตมาแล้วนะครับตรงนี้นะครับผมแนะนำให้ทุกคนรีบมารับเลยนะครับเพราะว่าเขามีระยะเวลาให้แค่สองวันนะครับนี่สี่ถึงหกธันวาเท่านั้นนะครับก็มารับได้ทุกซิมทุกเบอร์เลยนะครับผมไม่ต้องเสียเงินด้วยนะครับแล้วที่สำคัญเลยนะครับทุกคนก็คือไม่ต้องใช้ point สัก point เลยนะครับผมก็สามารถรับได้นะครับกดรับสิทธิ์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับคนที่สนใจแล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับผมที่ผมจะแนะนำก็คือตรงนี้นะครับลูกค้า TrueMove นะครับผม True หรือว่า ดี แท็ก ก็สามารถมารับตรงนี้ได้อีกเช่นกันนะครับสองกิกหนึ่งวันนะครับสูงสุดก็คือยี่สิบกิกต่อเดือนนะครับสำหรับตรงนี้ก็ไม่ใช้ point เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับทุกคนว่ารับฟรีนะครับเน็ตเล่นแอป TrueID สองกิกหนึ่งวันสูงสุดยี่สิบกิกต่อเดือนตรงนี้ก็สามารถมารับสิทธิ์ด้านล่างได้เช่นกันนะครับผมเห็นไหมครับทุกคนว่าสามารถมารับได้นะครับผม สำหรับในแอป TrueID นะครับผมก็สามารถมารับได้เช่นกันนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับคำว่า Deal เด็ดไฮไลท์นะครับกดเข้ามาที่เน็ตบวกโทรฟรีนะครับผมตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยนะครับทุกคน สำหรับตรงนี้นะครับผมก็หน้าเหมือนแอป True นะครับทุกคนสามารถมารับอินเทอร์เน็ตได้นะครับเห็นไหมครับทุกคนว่าจะมีเหมือนกันนะครับผมตรงนี้รับเน็ตสามกิกใช้งานได้หนึ่งวันนะครับสามารถนะครับทุกคนกดรับได้เลยนะครับทุกคนไม่ต้องใช้ point ด้วยนะครับรับสิทธิ์ตามนี้ได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนเห็นไหมครับว่ารับได้นะครับทั้งซิมเติมเงินและซิมรายเดือนเลยนะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็นะครับผมจะมีอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะครับผมตรงนี้ก็สามารถรับได้เหมือนกันนะครับที่สำคัญนะครับก็สำหรับใครที่มี point ก็สามารถเอามาแลกตรงนี้ได้เช่นกันนะครับทุกคน สำหรับในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการรับอินเทอร์เน็ตฟรีในแอปนะครับเพราะว่า TrueMove เขาแจกให้กับเราเลยนะครับทุกคนก็ตรงนี้แนะนำให้รีบมาทำนะครับเพราะว่ามีระยะเวลาอยู่ที่ประมาณสองวันเท่านั้นนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ